แล้วแล้ว ก็ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เอ่อ วันนี้เราเนี่ย อืม ว่าไง โอ้ไม่มีหมวดเล่นเลย เฮ้ย มันน่าเบื่อจริง แต่ผมว่าโหมดที่ยังสนุกอยู่ ก็จะเป็นโหมดตำรวจกับ โจร ก็คือโหมดไก่กับ หมูนั่นเอง เป็นหมูอีกแล้วเหรอเนี่ย เป็นหมูโคตรบ่อยเลย อืมเอายิงยิงมันไปครับ เอาคนที่ได้ปืน โอ พี โอ พี แล้วเราฆ่ามันได้เราก็จะได้ปืน โอ พี จากมันมา ไอ้พวกนี้มันไม่มีเฟนครับ ตัวก็บีบีอย่างนี้ว่ะ มันเอาลูกซองยิงว่ะ เอ้ยทุกคนเข้าไปแล้ว อย่าคิด พ้นนะคิดหนีพ้น นี่แน่ เดินเข้าไป ตัวราชาสไนเปอร์โอ้โหโอ้โหโอ้โห แปลว่าเองเนียนนะเองเนียนนะ ไปครับ ไปครับ ตอนนี้เรากลับไปเล่นปืนนี้ทำไมมันแรงแรง แต่มันก็ไม่ได้แรงมากนะ โอ้นี่ไงครับนี่ไง เอาอีกแล้วโอ้ยพวกเนียนยังไงวะ มันจะไม่มีใครเลยเฮ้ยเออแตกไปซะ นายปกป้องอะไรแล้วกัน นี่ ชื่อเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไง เอ้ยเพื่อนจะแย่งดีเพื่อนเวรเลย แบะ เอฟ จี ไม่เพื่อนไม่ได้ใช้ อาร์ พี จี มันก็เลยไม่ได้ดับ ห้ามปืนมันดับอยู่กับที่ครับ เออเออก็ดี เนี่ยมันจะชอบแบบนี้เลย ไอคนที่ได้เลกซี่มันเป็นใครนะ จะฆ่ามันเลย เออ ไปไปปล่อยปล่อยปล่อย ไป คิดว่ามันจะเก่งนะ คิดว่ามันจะชนะเราได้นะ แปลกวิธี
บ่ไปไสล่ะลูก
นี่ เราได้เงินของมันแล้ว
เอาไป หน้าต่อไป ถิ่มลงสา
ชื่อ
ผูกมัดนี่ถิ่มลงสา
เออเออ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เย้ โอ้ไม่นะ ไม่เป็นไรให้เพื่อนเอาไปแทน เดี๋ยวเราเคลียร์เอง หมด จิ๊บ คือไอ้ขวดมันทำ damage ให้เราได้เลย มันทำ damage กับใครก็ได้เลย จิ๊บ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 เจ้ามีปืนพิเศษหรือเปล่าชื่อ ตัวนี้ไง ไอ้ไอ้จะปาเกลือเลยไม่มีทางที่จะปาได้หรอก เอาปลาท้าไปกินกันเออ ผมต้องว่าท้าแทนเพราะมันเป็นคำหยาบและคำนั้นนะนะ โอเคเดี๋ยว YouTube แบนอีก <laughs> เดี๋ยวมันขึ้นจะเซ็น เชเวไม่มีคนใช่ไหมไม่มีคนก็บ้าละ โอเคเพื่อนเรา ดูไลไปเถอะ ก็ผมหายไปสองวัน ตอนแรกที่ว่าหายไปหนึ่งวันนะโอ้โหพวกไก่พวกไก่น้อยมันมาแล้วไก่น้อยไม่เคยใช้เลกุซี่ ไม่ใช่ เชตัวนั้นไม่ได้ปืนโคตรโอพีอะ มันไม่ได้ปืนเลย มันดาบให้ได้ฟังนะนะ เรา รู้สึกไปดีเฮ้ เฮ้ เกี่ยวกับสัตว์แท้เยวทุกคนดูถูกเก็บไปเป็นเชื้อไฟอยู่จะบากใจอยู่เธอจะไกลแสนไกล ไกลแสนไกล ต้องเอาชนะตัวนี้ให้ได้ ชื่อโอ้โหเกือบชนะไม่ได้แล้วเวลา เก้าเก้าเนี่ย เอาด้วยกันดูถูกมาเป็นเชื้อไฟกูจะผลักเลยเชื้อไฟ แต่ยังไงได้ครับ เฮ้ตกใจเพื่อน ถ้าลงไปแค่หนึ่งนัด ชักแม็ก ผมต้องการที่ผมจะแย่งชิงเงิน ไม่สิ ต้องการที่ผมจะสามารถ เอาปืนที่มันมีอยู่หายก็ก็เก้าก่อน นี่มีปืนเทพไหม อี จำใจโอ้ ไปเพื่อร้านอีกเลย ตายยังไม่ได้ อะต่อต่อเพื่อนเอ้ย ยังไงต่อต่อเลย ชิมสิคาบอยตูแพ้ อ้า ไอ้เหี้ย เคยจะงงงไม่ให้ตูตูยิ่งอ่านภาษาอังกฤษไม่ได้ เรียกว่าไม่ได้เลย มันอ่านไม่ได้ มันโง่ครับ โอเค เจ็บ ฉันนั่งตกได้อยู่ที่ตัวไอ้แกนะ เอ้ย อ่ะ เออโดนขาตายเลย ให้ ความดู ถูกเป็นเรือไฟดูสักพลักและดิที่เออเออไก่สุด ที่สุด ได้ขึ้นไปได้เฮ้ย ฮาเฟ ฟสิ
มา
เออ
มาโทรมาก็เห็นว่ามา
จะเจอ จะเจอปืน เจอบุกท้าเด็กดีชิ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  เกิดไม่ได้ได้ไม่ได้ แค่เข้าทางนี้ไอ้พวกเอ้ย
มันเป็นเปลี่ยน
เข้าทางนู้นสิพวกเอ้ยตัวงอเลยเนี่ย
โอ้ย
ไอ้คนที่เฝ้ามันจะ มันไม่เฝ้า ถูกขโมยไปแล้วถูกขโมยแล้วไปเอาเพื่อนไปเอาปืนมาจาก มีเพื่อนอะไรไปได้
เฮ็ดงาน
โอ้เพื่อนไปตาย
งานเหมือนมาบอกมา
ยิงไม่ได้ เพื่อนฝากด้วย ฝากด้วยฝากด้วย
หัวใจ อาบน้ำก่อนไปไปมา
ว้า
โอ้ย ไปไปนอนน้ำกันไปไปเอื้อนกันไปนอนน้ำ
มา อ้า อ้าย
ไปไปไปนอนน้ำไปกับบ้านน้ำไป
ไป เฮ้ยจ้า
อ้าวไปจัวไปนอนน้ำนะ ไปไปเด้อแต่เช้านี้
มา
หรือมันติดบ่
เล่นหมัดเลยจะเล่นหมัดเลยไปดีกว่า แต่ไม่อยากเห็นขาหมู แต่ยังจะเล่นปืนแต่กูเห็นขาหมูไม่ใช่เลย ไม่มีใครเห็น แตกไปแล้วกัน ไม่มีเปอร์เซียอะไรให้ดูเลย เฮ้ ฟรีไปแล้วฟรีแล้ว เพื่อคุณเอาไว้เป็นสิ่งคุณแบบ กระทันหันกระทันหันกระทันหัน แตกตลอดอะ เฮ้ขอปืนขอปืนขอปืนเฮ้เคไม่เป็นได้เคยเคยไปเลยเฮ้แตกไปดิเชี่ย โดนระเบิดปาใส่หน้าเข้าไปเออ อะไรมันคนที่สอบเป็นเลยวะ สอบเป็นเลย ปะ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 ปังปะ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 ปัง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 เอ้ยเก้าเก้าเอ้ยเก้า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  นี่มันมีอะไรก็ใช่ใช่ไหมปิ๊บปิ๊บปิ๊บ ใจคิว ฟิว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 ยิงได้ได้สิยิงได้สิยิงได้สิเธอยิงได้ดิยิงได้ดิ เก้าเก้าเก้าดมคิว เก้าแสนเก้าพันล้านค่าได้เก้ากาแล็กซี่ ฮันเนบ ฮันเนบฮันเนบฮันเนบ ฮันเนบ เออ มันมาป้อนเงินของตัวเองทำไมวะอ๋อ แฟบเลย ปะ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 ปีปีปะปีปะปีปะปี ไปแล้วดิ ตัววิ่งอย่างนี้เหรอนี่ ซึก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  อย่ามาซึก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 อย่ามาเสียงดังซึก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  บิว สวย เธอจะรู้บอมบวช แต่ที่มันจะช่วยให้ดูไปได้แต่ไม่ไม่ได้ช่วยให้ดูไปได้เลย กระดูกเข้าไปได้ อืม แล้วแล้วได้บัตรตังของเรา นี่ดูขโมย ขโมยเอ๊ะ สังเวยชีวิต ไปละ